โยม เอาเอาพานดอกไม้ท่านในพล อยู่เหนือพื้นแผ่นดิน เหนือเกศาของแม่ ขอแม่ธรณี จงรองรับ ลูกทุกคน พุทธบริษัท มิตรบริวารทั้งหลาย อยู่ในที่นี้ ขอพระแม่ธรณีวสุนทรีเจ้า ขอเจ้าพญาเต่าเรือน ท้าวอนันตนาคราช มุจลินนาคราช นาคราชราชา เทพบุตรนาคราช ที่อยู่ใต้พื้นบาดาล ทั้งสิบเจ็ดชั้นใต้พื้นนี้ธรณีนี้ จงขึ้นมารักษา อนุโมทนาบุญ ให้สำเร็จดังปรารถนา ให้เกิดมามีวาสนาทุกชาติไป สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกาลิยัง ตถาคโต สิทธิเตโช ชโยนิจจัง สิทธิลาโภ นิรันตลัง สัพพโสถี พระวันตุเต หากท่านใด อยู่ใกล้หรือไกล ยังไม่รู้ ขอเทวดาทั้งปวง ที่สถิตรายล้อม มณฑลพิธีแห่งนี้ จงนำบุญกุศลนี้ ไปให้รู้ เหมือนดังสายลม ที่พัดผ่านในวันนี้ด้วยเทิน เอาละโยมตั้งใจให้ดีได้เวลาแล้วลูกโยมจ๋า เจ้าหน้าที่เติมเทียเชิญเบ้าไปหาท่านประธาน หาท่านเจ้าภาพ หาท่านประธานท่านโยมจ๋าโยมจับเบ้าของโยมตั้งใจเท ตั้งจิตให้มั่นคงนะโยมจ๋า ตั้งจิตให้นิ่งให้เป็นกุศล อธิษฐานไป สวดมนต์ไปตั้งใจไปขอให้เงินทองเหลือล้น ให้วาสนาเหลือล้น เงินทองเหลือล้น ให้ครอบครัวกว้างใหญ่ไพศาลขอให้ลูกหลานดีมีบิดามารดีขอให้พ่อแม่แข็งแรงดีขอให้ลูกหลานดี ขอให้เกิดมาได้เพศบริสุทธิ์ได้เป็นบรรพชิตบรรพชา เป็นฆราวาสให้มีวาสนาในธรรมขอเจริญในธรรมขอลูกหลานค้ำจุนวงศกุลขอให้สืบไปให้ไพศาล ขอให้ครอบครัวไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณขอให้กว้างใหญ่ไพศาล เหมือนดังท่านนายพลที่มาเหมือนดังคหบดีเศรษฐีที่มา เหมือนท่าน บัณฑิตทั้งหลายที่มาขอให้มีวาสนาทุกชาติไปทำอะไรอย่าให้ขัดสนขออย่าให้ยากจน ขอให้มีกุศลบุญบุญญาธิวัฒน์ทั้งหลายขออำนาจแห่งทัศบารมีบารมีสิบทัศทั้งสามสิบทัศจงเป็นทวารปัจจัยเป็นอุปนิสัยวาสนาตามตรงให้เป็นมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวลูกเชิญครบทุกท่านเลยโยมลูกจ๋า ท่านเจ้าหน้าที่อนุโมทนาบุญท่านมหาอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ท่านทานบดี ยืนด้วยกันยืนด้วยกัน อ่าโยมแล้วเจ้าหน้าที่มาแล้วให้โยมจับ ระหว่างที่เราเททองเราจะไม่ยืนอยู่บนพื้นดินนะลูกโยมจ๋าตั้งใจให้ดี เรา โยมตั้งใจมั่นคงโยมจ๋า นะโมพุทธายะนะมะพะทังเจ้าพระกาสัมมาอังโกอิสวาโตพุทธสังเม พุทธสังสรณังคัจฉามิอิติปิพุทโธโสภควาพุทธบูชาทางเลลาภะมุเขนตุรังสตังโรคังมะมะปะมุจันติสัพพะโรคา สวัสดีมหาลาภาพระพุทธหิรัญยราชประสิทธิพระวันตุเมโคตัญโยคาถาวจรเจ้าพุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิพุทธังอนุภาวังปริสุทโธธัมมังอนุภาวังปริสุทโธสังฆังอนุภาวัง ปริสุทโธอิติปิโสโคคาสัพพเมตตาสังสโรลานานาหาสังหิรูปมิโสมานะมนุสาคาโส โยมจ๋าเชิญครับด้านในครับ วิชโยโห วิชยาสุชยมังคะเลอปลาทิต ลังเกสีเตปะทวิโกคะเลอภิเสเกสัพพพุทธ ทางอาคาปะโต พโม ทันติสุนาคาตัง ตังสุขโนสุมโหตวจัตุเยทังพระมจาติสุปทาทินังกายกรรมังว